คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะเรื่องราวในใจความในใจจากเพื่อนสนิทถึงเพื่อนสนิทนะคะเขาก็เรียกว่าสนิทสนมกันหลังจากที่คุณเติ้ลธนพลนะคะโดน
ค่ะ
อืม
ศาลอุทธรณ์นะคะก็ตัดสินให้จำคุก1
ค่ะ
ปีโดยไม่รอลงอาญานะคะในกรณีที่ขโมยไฟหลวงมาใช้นะคะในคาร์แคร์ของตัวเองเป็นเวลา
อืม
2-3 ปีและเมื่อไม่นานมานี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวคุณเติ้ลเนี่ยไปยังเรือนจำเรียบร้อยแล้วส่วนฝั่งเพื่อนนะคะสนิทกันเลยนะคะอย่างนักร้องสาวซานินิภาภรณ์ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะถึงเติ้ลตะวันด้วยนะคะเป็นความในใจโดยเธอ
เติ้ลธนพลลูก
ขออภัยค่ะ
เออ
เติ้ลธนพลนะคะ
คุณเติ้ลธนพลนะคะ
ธนพล
<laughs> ขออภัยนะคะคุณเติ้ลธนพลนะคะโดยได้
ค่ะ
โพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าได้แต่ส่งแรงใจไปให้นะเติ้ลรู้จักดีว่าเติ้ลเป็นคนยังไงมีน้ำใจกับ เราเสมอมันเป็นตัว
ค่ะ
X ก็ขออนุญาตแบบพูดอย่างนี้ได้ไหมนะคะ
เขาเนี่ยคือคำที่เป็นตัว X คือเขาพูดภาษาพ่อขุนรามคำแห
พ่อคุณรามกันนะคะ
ง ตู
<laughs> ดู
กับตึง
ตรูตรู
อูกับอึงแล้วกัน
ตูกับตึง
โอเคนะคะมีน้ำใจกับตูเสมอวันที่ตูอยากกินอะไรดีๆตูไม่ได้ร่ำรวยอะไรตูก็ลากแขนอึงเนี่ยตูก็ลากแขนตึงเนี่ยเข้าไปที่ร้านแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
เออ
บอกว่าเลี้ยงเองนะคะแล้วก็เลี้ยงไป 5,000 แล้วยังถามว่าอิ่มไหมเอาอีกไหมเวลานอนท่าไปซ้อมแข่งรถนะคะ ก็จะพาให้เลือกที่นอนก่อนให้กูให้ตูเนี่ยอ่านยากจังให้นอนที่ดีๆนะคะจำได้ทุกตอนนะอดทนนะเติ้ลความผิดเนี่ยยอมรับแล้วอันนั้นส่วนที่ผิดพลาดแต่สำหรับตูเนี่ยในฐานะเพื่อนจะบอกว่ายังคงอยู่คอย
เออ
support เติ้ลเสมอ โดยพี่ต้นก็ด้วยพี่ต้นเจ้าพระยาเขารักเติ้ลนะเขาถามเติ้ลเขาถามตูตลอดเขารักเติ้ลมากนะคะแล้วก็บอกว่าเราก็รักเหมือนกันวันที่ล้มเนี่ยก็ไม่ทิ้งนะคะแล้วก็บอกว่าธนพลรักนะ
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งได้เห็นข้อความนี้จะบอกว่าเติ้ลเนี่ยคือเพื่อนเราเสมอ
อืม
นะคะ โดยมีเหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามากดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจจำนวนมากเลยนะคะกับข้อความนี้เขาก็สนิทกัน
ใช
อื่
คุณซานินะคะแล้วก็คุณเติ้ลธนพลเนี่ยแหละ
ม
คำว่าเพื่อนคือสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะต่อให้
นะคะ
ถูก
เพื่อนอยู่ในสถานะใดหรือว่าเพื่อนตกทุกข์ได้ยากอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มิตรภาพความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่เสมอ
ค่ะ
อืม